สวัสดีค่ะคอนนิจิวะนานานะคะ
สวัสดีค่ะ こんにちはปูนะคะ
ช่องของพวกเรานะคะก็ทำเกี่ยวกับอาหารภาษาวัฒนธรรมของประเทศญี่ปุ่นค่ะ
เพื่อนๆคะเพื่อนๆรู้จักเทโรเทโรโบสึกันไหมคะ
เรามักจะเห็นเทรุเทรุโบสึเนี่ยกันตามแบบว่าพวกแอนิเมชันเลยอืม
ใช่ก็คือเหมือนกับตามการ์ตูนที่เราเคยดูสมัยก่อนเนาะพวกแบบอีคิวซังอะไรพวกเนี้ยที่เอ่อเวลาฝนตกเนี่ยจะมีตุ๊กตาตัวหนึ่งเนี่ยไปแขวนตรงพวกแบบหน้าต่างระเบียงหรือว่าชายคาบ้านนะคะ
อืม ใช
แล้วก็ใช่แล้วค่ะตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยก็คือเหมือนเป็นตุ๊กตาไล่ฝนนั่นเอง
่ อืม ใช่แล้วทุกคนไอเทรุเทรุโบสึเนี่ยนะคะมันมาจากคำว่าเทรุที่แปลว่าแสงสว่างค่ะส่วนโบสึเนี่ยแปลว่าพระสงฆ์นั่นเอง
อืม อ่าความหมายโดยรวมของมันนะคะก็คือหมายถึงพระสงฆ์ที่เอ่อทำให้อากาศเนี่ยแจ่มใสแล้วก็มีแสงสว่างนั่นเองประมาณนี้ค่ะก็วันนี้เนี่ยช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากเลยเนาะ
อืม ใช่ช่วงนี้บ้านเราฝนตกแล้วก็น้ำท่วมด้วยทุกคน
<laughs> อ่ะก็เลยถือโอกาสนะคะมาพาทุกคนเนี่ยทำเทโรเทโรโบสึกันเนาะก็อุปกรณ์อาจจะไม่เยอะมากก็สามารถหาทำได้ง่ายๆเนาะมาลองทำเล่นกันดูโอเคงั้นก็ไปลองดูค่ะ
อืม ใช่ อืม ไปกันเลย เราก็ทำกันเสร็จแล้วไปแล้วนะคะทุกคนไอเทรุเทรุโบสิเนี่ยบอกเลยว่าง่ายมากๆอืม
อืม ใช่ก็เหมือนแค่เอาผ้ามาห่อๆเนาะแล้วก็แบบเอาไปแขวนแค่นั้นเอง
ใช่แล้วทุกคน
เออแต่ว่าเมื่อกี้เรายังไม่ได้วาดหน้าวาดตาเราต้องวาดเลยไหมคะหรือว่ายังไง
ขอบอกก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรายังไม่ต้องวาดหน้าค่ะเราจะวาดหน้าก็ต่อเมื่อสมมติว่าวันนี้เราเอาไปแขวนแล้ววันต่อมาเนี่ยอากาศมันแจ่มใสเราก็จะวาดหน้าค่ะเราก็อาจจะมีการเออให้เขาเรียกว่าอะไรให้ให้สาเกอะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนแบบ
อ๋อให้กระดิ่งคล้องคอ่ให้สายเกเหมือนเป็นรางวัลที่ทำให้โอเคฝนหยุดตกแล้วขอบคุณนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช ใช่แล้ว อืมแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยถ้าเราไปห้อยแล้วมันก็เขาเรียกว่าอะไรฝนก็ยังไม่หยุด
ฝนไม่หยุดอ่า
เราอ่ะจริงๆแล้วตามตำนานบางอันก็บอกว่าให้ตัดคอ
อืม
แต่ว่ามันจะมีบางอันที่บอกว่าเออทิ้งไปเลยแต่คนญี่ปุ่นเนี่ยจะเชื่อว่าเราอ่ะจะไม่วาดหน้าถ้าสมมติว่าไม่วาดหน้าไปก่อนสมมติว่าวาดหน้าไปแล้วฝนมันตกเนี่ยมันเหมือนกันอะไรรู้ไหมเหมือนกับคนร้องไห้เขาก็เลยคิดว่ามันแบบไม่ค่อยดีเขาจะจะไม่วาดหน้ากันก่อน
อ๋อก็คือเหมือนกับเวลาวาดหน้าเติมหมึกลงไปเนี่ยเวลาโดนน้ำมันก็แบบละลายอ่ะเนาะเออมันเลยเหมือ่นร้องไห้อ๋อมันก็เป็นอย่างนี้นะคะ
อืม ใช่ เออใช อืม
แล้ว
แล้วรู้ไหมเนี่ยว่าไอ้เทรุเทรุโบสึมันมีตำนานด้วยนะ
ใช่ใช่ปูเคยอ่านเจอมา
อืม อืม
ก็คือเหมือนกับเทโรเทโรโบสึนะคะมีตำนานซึ่งตำนานเนี่ยก็ขอบอกก่อนเลยว่ามันก็แอบหลอนเหมือนกันเนาะ
เอ้ ย
เออก็คือเหมือนกับตำนานนะคะก็มีอยู่ว่าเมื่อครั้งในอดีตนะคะก็เหมือนมีเมืองเมืองนึงที่ฝนเนี่ยตกหนักมากเลยฝนตืกแบบถล่มทลายพืชพันธุ์อาหารอะไรเนี่ยก็คือเสียหายกันไปหมดเลยเนาะ
อืม อืม อ ม อืม อืม
แล้วทีนี้คนในเมืองเนี่ยก็แบบเหมือนกับได้แต่ภาวนาให้ฝนหยุดอะแต่แต่คือฝนมันไม่หยุดไง
อืม
แล้วปรากฏว่ามีพระองค์ขึ้นมาบอกว่าโอเควันเนี้ยเราจะมาทำให้ฝนไม่ตกกันอ่าก็คือเหมือนพระเนี่ยอาสาว่าจะสวดมนต์นะให้ฝนไม่หยุดเอ้ยให้ฝนให้ฝนหยุดเออนั่นเอง
อืม อืม <laughs> เออ
ทีนี้พอ ชาวบ้านก็เลยแบบโอเคได้งั้นลองดู
อืม อืม
ก็เลยพระสงฆ์รูปนั้นนะคะก็เลยเข้ามาสวดมนต์สวดนานมากสวดไปหลายวันแต่ฝนก็ยังไม่หยุดค่ะชาวบ้านเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะพระสงฆ์รูปนี้เนี่ยโกหกหรือเปล่า
อืม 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 เออโกหกปะเนี่ย
เออ มันไม่หยุดเลยนะอย่างนั้นอย่างนี้ก็เลยเหมือนกับ
อืม
เริ่มหมดศรัทธาค่ะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยพระสงฆ์รูปนั้นเนี่ยก็ถูกลงโทษนั่นเองซึ่งลงโทษด้วยการที่พระสงฆ์รูปนั้นนะคะโดนตัดคอ
อืม เฮ้ยน่ากลัวมากโหดร้ายมาก
ใช่รุนแรงมาก เออแค่ฝนไม่หยุดเองคุณอ่าทีนี้พอโดนตัดคอใช่ไหมเจ้าเมืองเนี่ยก็เลยเหมือนกับโอเคบอกว่าให้เอาผ้าขาวเนี่ยไปห่อศีรษะของพระรูปนั้นเอาไว้นะคะแล้วก็
โอ้โห เออ อืม อืม อืมอืม
เอาไปแขวนเหมือนกับแขวนประจานอะว่าเนี่ยคนโกหกนะ
อืม เออ
อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างอืม
อืม
ทีนี้พอแขวนไปปุ๊บค่ะเหมือนเกิดอภินิหารเออเพราะว่าฝนอะหยุดตกเลยเว้ยวันต่อมาใช่ทีนี้
อืม <laughs> เฮ้ ย เออ
คนเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าพระองค์นั้นเนี่ยเป็นปีศาจที่ทำให้ฝนตกหรือเปล่าเออ
เออ
ที่มาสวดมนต์เนี่ยสวดให้ตกหนักกว่าเดิมหรือเปล่า
อืม
พอฆ่าไปปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าเอ้ยฝนเลยหยุดตกเลย
อืม อ
ชาวบ้านนะคะก็เลยเชื่อต่อๆกันมาค่ะว่าการแขวนหัวของพระสงฆ์นะคะจะทำให้ฝนหยุดตกแต่ว่าต่อมาเนี่ยเขาไม่แขวนหัวกันจริงๆแล้วนะ
ืม อืม อืม
ก็คือเขาเหมือนทำเป็นตัวจำลองนะคะก็คือเหมือนกับเอาผ้าสีขาวเนี่ย
<laughs> อืม อืม
มาห่อก้อนสำลีหรือว่าก้อนผ้าเอาไว้นะคะแล้วก็ไปห้อยตามชายคาค่ะ
อืม อืม
ซึ่งก็เหมือนอย่างที่พี่นานะบอกนะคะว่าเขาจะยังไม่นิยมเติมหน้าต่างเนาะเขาจะเติมตอนที่ฝนเนี่ย
อืม ใช่ มันหยุดแล้วอืม
เอ่อมันหยุดตกแล้วแล้วก็ในทางกลับกันนะคะตอนแรกแขวนใช่ไหมมันก็จะเป็นหัวแล้วก็ตัวลงมาอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าแขวนกับหัวก็คือเหมือนเป็นการขอฝนนั่นเองอื
อืม เออ อื
ม
ม
ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็
อืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง
เพื่อนทีด้วยนะคะวันนี้ได้ความรู้ไปเยอะมากๆเลยก็บ๊ายบาย
อืม บ๊ายบายค่ะ